น่ารักมาก จินจริน อวดโมเมนต์พ่อลูกหลังถูกจับตาชีวิตคู่ อย่างที่ทราบกันสำหรับเรื่องราวชีวิตคู่ของ หนิงปณิตา กับ จินจริน ธรรมวัฒนะ ที่ก่อนหน้านี้ หนิงปณิตา ได้ออกมาเปิดใจเล่าถึงปัญหาชีวิตคู่ และได้ทำข้อตกลงตามลายลักษณ์อักษรที่ตกลงกันไว้รอเพียงเอกสารข้อตกลงเท่านั้นอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่เด้ วยการจบสถานะคู่ชีวิตกับสามีซึ่งตอนนี้ยังไม่ชัดเจนรอแค่อีกฝ่ายจรดปากกาเซ็นเท่านั้น ล่าสุด จินจริน ได้โพสต์ภาพคู่ลูกสาวสุดที่รัก ผ่าน IG Story ในลักษณะเอาแก้มชิดกัน น้องนิรินแอบทำหน้าทะเลนสมวัยเซลฟี่กับคุณพ่อ นานๆทีจะเผยมุมน่ารักระหว่างพ่อลูกออกมาให้เห็น แม้ตอนนี้ครอบครัวจะมีประเด็นที่ยังเคลียร์กันไม่จบก็ตาม